ในเดือนธันวาคมปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นี้ พลังแห่งฟ้าดินโอบล้อมผู้ที่เกิดปีเถาะอย่างลึกซึ้ง เหมือนเป็นช่วงเวลาที่เส้นทางโชคชะตา ค่อยๆเปิดออกจากม่านหมอกที่เคยปิดบังมาเนิ่นนาน ตลอดปีที่ผ่านมา หลายสิ่งอาจทำให้คนปีเถาะรู้สึกเหนื่อย รู้สึกว่าบางอย่างที่หวังเอาไว้ กลับยังไม่ลงตัวเสียที แต่เมื่อก้าวเข้าสู่เดือนสุดท้ายของปี พลังบุญเก่าที่เคยสั่งสม ถูกปลุกให้ตื่นขึ้นอย่างช้าๆ เหมือนแสงตะวันที่ฉายผ่านขอบฟ้ายามเช้า กระทบหัวใจจนเกิดความหวัง ความเชื่อ และความศรัทธาขึ้นมาอีกครั้ง ผู้ที่เกิดปีเถาะในช่วงนี้ เหมือนมีมือที่มองไม่เห็นคอยดึง คอยประคองให้เดินไปข้างหน้าอย่างมั่นคงขึ้น ทุกลมหายใจเหมือนมีพลังศักดิ์สิทธิ์คอยชี้ทาง บางคนอาจรู้สึกได้เอง บางคนอาจไม่ทันสังเกต แต่เมื่อมองย้อนไปก็จะพบว่า เหตุการณ์หลายอย่างที่เกิดขึ้นในช่วงเดือนนี้ ไม่ใช่เรื่องบังเอิญเลยสักนิด ทุกอย่างถูกจัดวางไว้อย่างประณีต เพื่อให้คนปีเถาะก้าวเข้าสู่จังหวะรับโชคอย่างแท้จริง ในเดือนนี้ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่คุณนับถือ หรือแม้แต่สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่เฝ้ามองอยู่แต่ไม่เคยเอ่ยชื่อ ต่างส่งพลังบางอย่างมาหาให้จิตใจของคุณอ่อนโยนลง แต่เข้มแข็งขึ้น มีสัมผัสที่ลึกซึ้งกว่าเดิม รู้สึกถึงสิ่งที่มองไม่เห็น แต่กลับจับต้องได้ในความรู้สึก บางคนอาจฝันเห็นผู้มีบุญ บางคนอาจรู้สึกเหมือนมีคนมากระซิบให้คิด ให้ทำ หรือให้หลีกเลี่ยงบางอย่าง และทุกอย่างนั้นนำพาไปสู่ผลลัพธ์ที่ดีขึ้นกว่าเดิมอย่างเห็นได้ชัด คนปีเถาะมีความอ่อนโยนอยู่ในตัว มีความเมตตาที่ซ่อนอยู่ลึกๆ แม้บางครั้งจะไม่แสดงออก แต่ความดีที่ทำมาในปีนี้ส่งผลอย่างมากเมื่อถึงเดือนธันวาคมนี้ เหมือนกระจกแห่งบุญที่เคยมัวหม่น ถูกเช็ดให้ใสอีกครั้ง ทำให้โชคดีสามารถสะท้อนกลับคืนมาได้อย่างราบรื่นมากขึ้นกว่าเดิม หลายคนจะเริ่มเห็นช่องทางใหม่ เห็นโอกาสใหม่ หรือได้คำตอบจากสิ่งที่เคยรอคอยมานาน มีทางออกที่ชัดเจนกว่าที่คิด และบางอย่างที่ดูเหมือนเป็นปัญหาใหญ่ กลับถูกแก้ไขได้แบบง่ายๆ ราวกับมีแรงช่วยที่ไม่สามารถอธิบายได้ เดือนนี้เป็นเดือนที่ดาวแห่งโชคลาภโคจรเข้ามาส่องแสงให้คนปีเถาะอย่างเต็มที่ โดยเฉพาะช่วงหลังวันที่เก้าเป็นต้นไป จะเริ่มมีพลังของการเปลี่ยนแปลงเข้ามาอย่างจริงจัง หลายคนอาจเริ่มรู้สึกเหมือนมีกระแสบางอย่างดึงให้ลุกขึ้นมาจัดการสิ่งต่างๆที่ค้างคา บางคนจะอยากเริ่มต้นใหม่กับสิ่งที่เคยกลัว บางคนจะรู้สึกอยากปล่อยของเก่า เปิดพื้นที่ให้สิ่งใหม่ๆเข้ามา และนี่คือสัญญาณที่ดี เพราะยิ่งคุณเปิดใจมากเท่าไหร่ พลังแห่งโชคยิ่งไหลเข้ามาเร็วขึ้นเท่านั้น สำหรับด้านจิตใจ เดือนธันวาคมนี้คือช่วงเวลาที่ใจคุณเริ่มฟื้นตัว แม้ว่าช่วงก่อนหน้านี้บางคนอาจเคยเหนื่อย เคยท้อ เคยรู้สึกว่าตัวเองเดินมาไกลแต่ยังไม่ถึงจุดหมายสักที แต่พลังฟ้าในช่วงนี้จะช่วยให้หัวใจเข้มแข็งขึ้น มีความเชื่อมากขึ้น และเลิกกลัวสิ่งที่ยังไม่มาถึง บางคนจะเข้าใจอะไรบางอย่างโดยไม่ต้องมีใครบอก เหมือนเป็นการตื่นรู้แบบเงียบงัน แต่มีพลังมากจนทำให้คุณเปลี่ยนวิธีมองโลกไปในทางที่ดีขึ้นอย่างแน่นอน แรงบุญเก่าในตัวคุณกำลังเริ่มทำงาน หลายเรื่องที่ควรจบจะจบ หลายเรื่องที่ควรเริ่มจะเริ่ม หลายสิ่งที่เคยเป็นอุปสรรค เหมือนถูกเปิดประตูออกให้เดินผ่านอย่างง่ายดาย และนี่เองที่ทำให้เดือนนี้เป็นเดือนที่หลายคนจะเริ่มได้รับโชคแบบไม่คาดคิด บางอย่างมาแบบเงียบๆ แต่ทำให้ยิ้ม บางอย่างมาแบบกระทันหัน ทำให้ใจเต้นแรง บางทีโชคอาจมาในรูปแบบของคนบางคนที่เข้ามาช่วย หรือข่าวดีเรื่องงาน เรื่องเงิน หรือเรื่องสิ่งที่คุณภาวนาไว้ ผู้ที่เกิดปีเถาะในเดือนนี้มีเกณฑ์ได้ลาภจากการเสี่ยงบ้าง แต่ไม่ควรโลภจนเกินไป เพราะพลังลาภจะยิ่งดีเมื่อคุณทำด้วยใจสงบและไม่รีบร้อน ยิ่งลงมือด้วยความตั้งใจดี โชคก็จะตอบสนองดีขึ้น บางคนอาจได้ของที่อยากได้มานานโดยไม่คาดหวัง บางคนอาจได้สิ่งที่มีมูลค่าทางใจมากกว่าทางวัตถุ แต่สิ่งเหล่านั้นล้วนเป็นลาภอันเป็นมงคลที่ฟ้าประทานมาให้ในช่วงเวลานี้ เดือนธันวาคมนี้ยังเป็นช่วงเวลาที่เหมาะแก่การสวดมนต์ ไหว้พระ ขอพรต่อสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่เคารพนับถือ เพราะเสียงภาวนาของคุณจะถูกได้ยินง่ายกว่าช่วงก่อนหน้านี้ การตั้งใจดีๆเพียงเล็กน้อยก็สามารถเปิดทางให้พลังบุญทำงานได้มากขึ้น หลายคนหากมีแผนทำบุญ ควรทำในช่วงกลางเดือนไปจนถึงปลายเดือน จะส่งผลดีอย่างชัดเจนต่อปีใหม่ที่กำลังจะมาถึง ทำให้เส้นทางชีวิตปีหน้าเปิดสว่างขึ้นกว่าที่เคย และอีกสิ่งสำคัญคือ ความคิดของคุณมีอิทธิพลมากต่อโชคในเดือนนี้ หากคิดบวก ความดีจะขยายตัวอย่างรวดเร็ว หากคิดลบ แม้โชคก็ยังมีแต่จะเดินเข้ามาช้ากว่าเดิม ดังนั้น การรักษาใจให้สงบ เปิดใจให้แสงดีเข้ามา จะเป็นกุญแจสำคัญที่สุดสำหรับคนปีเถาะในเดือนนี้ หลีกเลี่ยงการทะเลาะ การใช้อารมณ์หรือการพูดผิดใจใครโดยไม่จำเป็น เพราะคำพูดในช่วงนี้ส่งผลแรง หากพูดดี ชีวิตจะดีตามไป หากพูดลบ สิ่งลบจะสะท้อนกลับได้ง่าย โดยรวมแล้ว เดือนธันวาคมคือเวลาที่ชะตาของคนปีเถาะค่อยๆสูงขึ้น เหมือนเมล็ดพันธุ์ที่เติบโตมานาน ตอนนี้ถึงเวลาที่จะออกดอกเป็นครั้งแรก รอเพียงแสงแห่งบุญส่องลงมาเพิ่มอีกเล็กน้อย ทุกอย่างก็จะเริ่มงอกงามอย่างสวยงาม พลังฟ้าดิน สิ่งศักดิ์สิทธิ์ และบุญวาสนาที่คุณทำไว้กำลังช่วยดึงให้โชคดีไหลเข้ามาอย่างต่อเนื่อง เป็นเดือนที่ควรตั้งใจทำดี เชื่อมั่นในตนเอง และเตรียมรับสิ่งดีๆที่กำลังเดินทางมาหาคุณอย่างสง่างาม เมื่อก้าวเข้าสู่ช่วงกลางเดือนธันวาคม พลังฟ้าเริ่มเคลื่อนตัวแรงขึ้นกว่าเดิมสำหรับผู้ที่เกิดปีเถาะ เหมือนมีประตูบานใหญ่ค่อยๆเปิดออก เสียงลมหายใจของโชคเริ่มพัดผ่านเข้ามาอย่างชัดเจนขึ้น หลายคนจะเริ่มรู้สึกเหมือนชีวิตมีความหวัง มีความสว่าง หรือมีแรงผลักบางอย่างที่ผลักให้ลุกขึ้นมาเริ่มทำสิ่งใหม่ๆ ทั้งที่ก่อนหน้านี้ รู้สึกหมดแรง หรือไม่มีใจจะทำอะไรก็ตาม และนี่เองคือสัญญาณของเส้นทางโชคที่กำลังเรียกหาอย่างเงียบๆ แต่ทรงพลังมาก กลางเดือนนี้เป็นช่วงที่ดวงแห่งลาภเริ่มเคลื่อนมาตรงตำแหน่งของผู้เกิดปีเถาะแบบเต็มกำลัง บางคนจะสัมผัสได้ตั้งแต่วันที่ สิบสอง เป็นต้นไป บางคนอาจเริ่มรู้สึกตั้งแต่วันที่ สิบห้า หรือ สิบหก ว่า ทุกอย่างลื่นไหลกว่าที่เคย มีคนเข้ามาช่วย มีคำพูดบางคำเข้ามากระตุ้น มีโอกาสบางอย่างที่อยู่ดีๆก็ปรากฏขึ้น เป็นช่วงที่สิ่งศักดิ์สิทธิ์ประคองอยู่ใกล้มากกว่าปกติ จนหลายคนอาจรู้สึกได้ชัดเจนขึ้นอย่างน่าประหลาดใจ พลังบุญในช่วงนี้จะเริ่มส่งผลชัดเจน โดยเฉพาะคนที่ทำบุญมาเป็นระยะระยะ ทั้งการสวดมนต์ ไหว้พระ ช่วยเหลือผู้อื่น หรือทำความดีแบบไม่หวังผล ทุกสิ่งนั้นเริ่มหมุนกลับมาเป็นพลังงานดี ที่ช่วยผลักดันชีวิตให้ก้าวหน้าอย่างนุ่มนวล บางอย่างที่เคยสะดุด จะกลับมาเดินหน้า บางคนจะได้พบคนที่ยื่นโอกาสให้ บางคนจะได้เริ่มงานใหม่ รายได้ใหม่ หรือช่องทางใหม่ที่ทำให้ชีวิตมีสีสันขึ้นมาก ช่วงนี้เหมาะแก่การตั้งใจทำสิ่งใหญ่ๆ หรือสิ่งที่คุณลังเลใจมานาน เช่นการเริ่มต้นงานใหม่ การวางแผนด้านการเงิน การเคลียร์หนี้ การปรับตัวเองให้พร้อมสำหรับปีหน้า หรือแม้แต่การเริ่มต้นสิ่งที่อยากทำมานาน แต่ไม่มีโอกาสสักที เพราะพลังโชคในช่วงนี้ พร้อมส่งเสริมให้ผลลัพธ์ออกมาดีผิดคาด จังหวะการตัดสินใจจะคมขึ้น สัญชาตญาณแม่นขึ้น และคุณจะรู้สึกว่าทำไมครั้งนี้มันง่ายกว่าที่เคย ผู้เกิดปีเถาะในช่วงนี้ยังได้รับอานุภาพจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์แรงมาก โดยเฉพาะการคุ้มครองให้หลุดพ้นจากสิ่งไม่ดี ความเสี่ยง หรืออุบัติเหตุเล็กๆน้อยๆ บางคนอาจรอดจากเหตุที่ควรเกิด แต่กลับไม่เกิด บางคนหลบเลี่ยงปัญหาที่อาจทำให้เดือดร้อนได้อย่างปาฏิหาริย์ เหมือนมีมือที่มองไม่เห็น คอยดึงออกจากสถานการณ์เสี่ยงก่อนที่จะสายไป
และนี่คือผลแห่งบุญที่คุ้มครองในเดือนนี้แบบชัดเจนมาก ในเรื่องโชคลาภกลางเดือนคือจังหวะที่คนปีเถาะควรเปิดใจรับความโชคดีที่กำลังจะเข้ามา แต่ต้องรับด้วยความสงบ ไม่โลภ และไม่รีบจนเกินไป เพราะโชคครั้งนี้เป็นโชคที่มาจากแรงบุญ ไม่ใช่โชคที่มาจากความเสี่ยงแบบเร่งรีบ ลาภบางอย่างจะมาจากคนใกล้ตัว เช่นผู้ใหญ่ เพื่อนร่วมงาน คนในครอบครัว หรือคนที่คุณเคยช่วยไว้ บางคนอาจยังไม่ทันนึกถึง แต่เขากลับยื่นของดีๆมาให้แบบไม่คาดคิด ส่วนลาภจากการเสี่ยงโชค จะเด่นเป็นพิเศษในช่วงวันที่ สิบสี่ถึงยี่สิบ แต่ควรเสี่ยงแบบพอดีพอดี และใช้สติ อย่าทุ่ม อย่าฝืน ถ้าจะเสี่ยงควรทำหลังจากสวดมนต์ หรืออธิษฐานจิตให้ใจสงบก่อน เพราะช่วงนี้จิตสงบเท่านั้น ถึงจะดึงดูดพลังดีได้เต็มที่ บางคนอาจได้โชคเล็กๆหลายครั้ง บางคนอาจได้โชคทีเดียวแบบงามๆ แต่สิ่งที่เหมือนกันคือ ทุกอย่างเกิดจากจังหวะที่ฟ้าประทานมา ไม่ใช่ความบังเอิญเลยแม้แต่น้อย ด้านการงาน จังหวะของโชคทำให้ผู้เกิดปีเถาะเริ่มเห็นแสงมากขึ้น งานที่ทำจะมีคนสนับสนุนมากขึ้น อุปสรรคจะลดลง หรือเรื่องที่ติดขัดมานาน จะถูกปลดล็อกแบบง่ายดาย บางคนจะได้รับข่าวดีเกี่ยวกับงานใหม่ การเลื่อนตำแหน่ง หรือการได้รับความไว้วางใจจากผู้ใหญ่ บางคนอาจพบช่องทางหารายได้เสริมแบบไม่คาดคิด เป็นช่วงที่ถ้าคุณขยัน เสียงตอบรับที่ดีจะเกิดขึ้นอย่างรวดเร็วมาก ความคิดสร้างสรรค์ในช่วงนี้ยังเด่นเป็นพิเศษ คนปีเถาะจะมีไอเดียใหม่ๆเกิดขึ้นแบบต่อเนื่อง บางไอเดียอาจกลายเป็นโอกาส บางอย่างอาจเป็นโปรเจกต์ใหม่ที่เปลี่ยนชีวิตได้ ดังนั้นช่วงนี้ควรจด ควรคิด ควรวางแผน อย่าปล่อยให้ความคิดดีๆไหลผ่านไปโดยไม่ได้เก็บเอาไว้ โดยเฉพาะความคิดที่เกิดขึ้นตอนเช้า หรือตอนกลางคืน เพราะเวลานั้นพลังศักดิ์สิทธิ์จะเชื่อมโยงกับคุณได้ดีเป็นพิเศษ ในด้านจิตใจ กลางเดือนนี้คือช่วงที่คุณจะรู้สึกเข้มแข็งขึ้นกว่าตอนต้นเดือน ความกลัวบางอย่างเริ่มหายไป ความกังวลเริ่มเบาบางลง เหมือนได้รับพลังจากฟ้าให้กล้าที่จะเดินไปข้างหน้ามากขึ้น บางคนอาจรู้สึกเหมือนมีแรงผลักให้ปล่อยสิ่งเก่า ปล่อยความคิดลบ หรือเลิกยึดติดกับคนบางคนที่ทำให้ใจคุณหนักมานาน และเมื่อปล่อยได้ ชีวิตจะเบาขึ้นอย่างมาก พร้อมดึงโชคดีเข้ามาอย่างง่ายดายขึ้นกว่าเดิม อีกสิ่งที่สำคัญคือ ช่วงนี้คนปีเถาะควรระวังคำพูด เพราะคำพูดจะเป็นพลัง ที่ทำให้ชีวิตดีขึ้นหรือช้าลงได้ง่ายมาก หากพูดดี สิ่งดีจะวิ่งเข้ามาหา หากพูดลบ สิ่งลบจะตอบสนองเร็วเช่นกัน ดังนั้นพยายามพูดให้เป็นมงคล คิดให้เป็นมงคล ตั้งคำอธิษฐานดีๆก่อนนอนหรือหลังตื่นนอน จะช่วยให้พลังของเดือนนี้ทำงานได้สมบูรณ์ยิ่งขึ้น โดยรวมแล้ว ช่วงกลางเดือนธันวาคมคือจังหวะทองที่คนปีเถาะได้เริ่มก้าวเข้าสู่เส้นทางของโชคลาภแบบเต็มตัว ทั้งพลังบุญ พลังฟ้า และสิ่งศักดิ์สิทธิ์ต่างร่วมกันผลักดันให้คุณเดินไปในทางที่ดีขึ้นอย่างเห็นได้ชัด เป็นช่วงที่ควรเชื่อมั่นในสัญชาตญาณ เชื่อในแรงบุญ และเตรียมตัวรับความโชคดีที่กำลังจะไหลเข้ามาแบบต่อเนื่อง ไม่ขาดสาย
เมื่อก้าวเข้าสู่ช่วงปลายเดือนธันวาคม พลังแห่งโชคสำหรับผู้ที่เกิดปีเถาะจะพุ่งขึ้นสูงสุดอย่างชัดเจน เหมือนเป็นช่วงเวลาที่ฟ้าดินเปิดทางให้เดินผ่านอย่างสง่างาม ความมืด ความเหนื่อย ความหนักใจที่เคยเผชิญมาตลอดทั้งปี เหมือนถูกลมแห่งบุญ พัดพาให้จางลงทีละน้อย จนเหลือเพียงแสงสว่างที่ค่อยๆขับเคลื่อนชีวิตให้เบาขึ้น สงบขึ้น และมีความหวังมากขึ้นอย่างไม่เคยเป็นมาก่อน ช่วงปลายเดือนนี้ถือว่าเป็นช่วงเวลาของการเก็บเกี่ยวสำหรับผู้เกิดปีเถาะ หากช่วงก่อนหน้าคุณได้ลงมือทำอะไรบางอย่าง ใช้ความตั้งใจ ทำงานหนัก หรือแม้แต่ตั้งสัจจะไว้ในใจว่าต้องการเปลี่ยนชีวิต คุณจะเริ่มเห็นผลที่สวยงามในช่วงนี้ บางอย่างที่ดูเหมือนล่าช้าจะเริ่มเดินหน้า บางอย่างที่ดูเหมือนเป็นปัญหาใหญ่จะค่อยๆคลี่คลาย บางคนอาจได้รับข่าวดี โดยเฉพาะเรื่องเงิน งาน หรือโอกาสที่จะทำให้ชีวิตมีการเปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดีขึ้นมาก พลังศักดิ์สิทธิ์ในช่วงปลายเดือนจะเด่นชัดกว่าตอนต้นเดือนและกลางเดือน เพราะเป็นช่วงที่ดาวแห่งโชคทำมุมดีเข้ามาอย่างเต็มกำลัง ทำให้สิ่งดีๆเข้ามาแบบไม่คาดคิด หลายคนจะรู้สึกได้ถึงความสบายใจแบบไม่มีเหตุผล เหมือนมีแรงอุ่นๆโอบล้อมอยู่ตลอดเวลา บางคนอาจมีความฝันที่เป็นลางดี บางคนอาจเห็นสัญญาณบางอย่าง เช่น เหรียญตกใกล้ตัว พบเลขที่เตะตา ได้ยินคำพูดปลุกใจจากคนไม่คุ้นเคย หรือเจอเหตุการณ์เล็กๆที่ทำให้รู้สึกว่า นี่คือการส่งสัญญาณจากฟ้า ช่วงนี้ยังเป็นจังหวะที่คนปีเถาะจะได้รับพลังคุ้มครองสูงมาก โดยเฉพาะจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่คุณศรัทธา หากคุณเคยขอพร สิ่งที่ขอจะค่อยๆขยับเข้ามาใกล้ขึ้นเรื่อยๆ บางอย่างจะมาช้ากว่าแผน แต่เมื่อมาแล้วจะมาแบบมั่นคงและยาวนาน ไม่ใช่แค่แวบเดียวแล้วหายไป ดังนั้นช่วงนี้ควรตั้งจิตให้ดี ควรอธิษฐานในสิ่งที่ต้องการจริงๆ และควรระวังไม่สร้างเวรหรือความขุ่นเคืองใจ เพราะพลังจิตในช่วงปลายเดือนมีอิทธิพลสูงมาก จนสามารถดึงดูดสิ่งที่คิดได้อย่างรวดเร็ว ในเรื่องของโชคลาภ ปลายเดือนนี้ถือว่าเป็นช่วงที่พลังลาภเปล่งประกายมากที่สุด โดยเฉพาะวันที่ ยี่สิบสามถึงยี่สิบเก้า เป็นจังหวะที่ดวงเปิดรับลาภแบบเต็มตัว ไม่ว่าจะเป็นลาภจากการเสี่ยง ลาภจากการทำงาน ลาภจากของขวัญ หรือแม้แต่ลาภจากการกระทำดีๆที่ย้อนกลับมาในรูปแบบที่คาดไม่ถึง บางคนอาจได้เงินหรือของมูลค่าสูงโดยไม่ได้ตั้งใจ บางคนอาจได้รับโอกาสที่ไม่คิดว่าจะได้ บางคนอาจได้คำพูดหรือข้อเสนอที่เปลี่ยนชีวิตไปเลยก็มี แต่สิ่งหนึ่งที่สำคัญมากคือ โชคช่วงนี้มาจากความตั้งใจดีและความซื่อสัตย์ หากหัวใจของคุณนิ่ง สงบ ไม่โลภ ไม่หวังเอาเปรียบใคร โชคจะวิ่งเข้ามาหาเหมือนคลื่นน้ำที่ไหลไม่หยุด แต่ถ้าหากมีความคิดลบ ความกังวลหรือความอยากเกินพอดี พลังโชคจะถูกดึงออกไปบางส่วน ดังนั้นช่วงนี้ควรภาวนาให้ใจสงบ และเชื่อมั่นว่าโชคที่เหมาะสมจะมาถึงคุณแน่นอน ด้านการเงินปลายเดือนนี้ถือว่าเป็นช่วงที่เสถียรมากขึ้นอย่างชัดเจน คนปีเถาะจะมีโอกาสได้เงินก้อนหรือเงินพิเศษ บางคนอาจได้เงินคืนจากคนที่เคยติดค้าง บางคนอาจได้รับโบนัส ข้อตกลงหรือรายได้ใหม่ที่มากกว่าที่คาด บางอย่างที่เคยรอนานจะมาถึงอย่างสวยงาม และยังมีโอกาสได้รับการสนับสนุนจากผู้ใหญ่หรือคนในครอบครัวอีกด้วย ช่วงนี้ควรเก็บควรออมและควรใช้เงินอย่างมีสติ เพราะเป็นช่วงที่สามารถเริ่มต้นวางแผนเพื่อปีหน้าได้ดีที่สุด ด้านการงานพลังปลายเดือนทำให้คุณโดดเด่นกว่าที่ผ่านมา งานที่เคยเงียบจะมีคนสนใจ งานที่เคยติดขัดจะมีคนยื่นมือเข้ามาช่วย หรืออาจมีผู้ใหญ่ให้คำแนะนำที่กลายเป็นกุญแจสำคัญในการแก้ไขปัญหา การเจรจาการติดต่อหรือการตัดสินใจใด ๆ ในช่วงนี้ มีเกณฑ์สำเร็จเป็นพิเศษ โดยเฉพาะงานที่ต้องใช้คำพูด การสื่อสารหรือความคิดสร้างสรรค์ บางคนอาจได้รับโอกาสที่ทำให้ชื่อเสียงดีขึ้น หรือทำให้งานไปไกลกว่าเดิมจนตัวเองยังประหลาดใจ ในเรื่องของความสัมพันธ์ปลายเดือนนี้คนปีเถาะจะมีพลังเมตตามากขึ้น ทำให้คนรอบตัวมองเห็นความดีในตัวคุณชัดเจนกว่าเดิม ความเข้าใจจะเกิดขึ้นง่ายขึ้น ความขัดแย้งจะคลี่คลาย ความรักที่เคยห่างจะเริ่มดีขึ้นอย่างช้าๆแต่มั่นคง บางคนจะมีข่าวดีเรื่องความรัก บางคนจะเจอคนเข้ามาแบบไม่คาดคิด ซึ่งมักจะเป็นคนที่มีบุญสัมพันธ์กับคุณมาก่อน และจะนำความสบายใจเข้ามาในชีวิต สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่คอยคุ้มครองจะเด่นมากในช่วงนี้ โดยเฉพาะเวลาที่คุณรู้สึกลังเลหรืออ่อนแรง หากคุณตั้งใจปิดตาเพียงครู่ นั่งนิ่ง ๆ สูดลมหายใจลึกๆ แล้วนึกถึงแสงสีทองหรือสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่คุณเคารพ คุณจะรู้สึกเหมือนพลังบางอย่างไหลเข้ามา ทำให้ใจนิ่งขึ้น และมีคำตอบผุดขึ้นมาจากด้านในอย่างชัดเจน เหมือนสิ่งศักดิ์สิทธิ์คอยกระซิบอยู่ข้างๆ ปลายเดือนนี้ยังเป็นเวลาที่คนปีเถาะจะรู้สึกอยากเริ่มต้นสิ่งใหม่ๆ หรืออยากจัดบ้าน เคลียร์สิ่งของ เก็บกวาดพื้นที่เก่าๆในใจและในชีวิต เพราะเป็นสัญญาณว่าพลังชีวิตกำลังเตรียมตัวรับสิ่งใหม่ปีหน้า ยิ่งปล่อยของเก่าออกไปมากเท่าไหร่ โชคใหม่จะเข้ามาได้มากเท่านั้น บางคนอาจอยากจัดบัญชี วางแผนงาน วางแผนการเงิน จัดเป้าหมายชีวิต หรือทำความฝันเก่าที่เคยทิ้งไว้กลับมาพิจารณาอีกครั้ง
หลังจากผ่านช่วงปลายเดือนกลางธันวาคม พลังแห่งโชคของผู้เกิดปีเถาะเริ่มก่อตัวอย่างมั่นคงและชัดเจนมากขึ้น ชีวิตเริ่มมีความคล่องตัวมากกว่าที่เคยเป็น ความคิดที่เคยสับสนเริ่มชัดเจนขึ้น การตัดสินใจในเรื่องสำคัญสามารถทำได้ง่ายและมั่นใจมากขึ้น เหมือนแรงคุ้มครองจากฟ้าดิน และสิ่งศักดิ์สิทธิ์กำลังโอบอุ้มให้ทุกย่างก้าวของคุณราบรื่นขึ้น ช่วงนี้ถือเป็นเวลาที่เหมาะสมสำหรับการวางแผนระยะยาว ไม่ว่าจะเป็นเรื่องงาน การเงิน ความรัก หรือการพัฒนาตนเอง เพราะพลังฟ้าในช่วงนี้ช่วยเสริมให้วิสัยทัศน์ของคุณชัดเจนขึ้น และมองเห็นโอกาสที่ซ่อนอยู่รอบตัว บางคนจะเริ่มเห็นช่องทางทำรายได้ใหม่ที่ไม่เคยคิดมาก่อน บางคนจะมีแนวคิดสร้างสรรค์ที่สามารถต่อยอดเป็นโครงการใหญ่ได้ และบางคนจะได้รับคำแนะนำสำคัญจากผู้ใหญ่ หรือผู้ที่มีประสบการณ์มากกว่า ซึ่งคำแนะนำเหล่านั้นจะเป็นกุญแจสำคัญที่ช่วยเปิดประตูสู่ความสำเร็จ พลังแห่งโชคในช่วงนี้มีทั้งด้านการงานและความสำเร็จส่วนตัว หากคุณเคยตั้งเป้าหมายไว้แล้ว แต่ยังไม่สามารถทำให้สำเร็จได้ ช่วงเวลานี้คือโอกาสที่จะเริ่มเห็นผลลัพธ์จริง หลายอย่างที่เคยชะงักจะเดินหน้าได้ง่ายขึ้น และอุปสรรคที่เคยดูยาก จะถูกคลี่คลายโดยความช่วยเหลือ หรือแรงสนับสนุนจากคนรอบตัว บางคนอาจได้รับโอกาสพิเศษจากผู้ใหญ่ หรือมีคนเข้ามาเสนอความช่วยเหลือที่เหมาะสมกับสิ่งที่คุณต้องการ ด้านโชคลาภ การเงิน และทรัพย์สินในช่วงนี้มีความโดดเด่นมาก หากคุณวางแผนและจัดการอย่างรอบคอบ จะมีโอกาสได้ลาภก้อนใหญ่ หรือโชคที่ไม่คาดคิดทั้งจากการทำงาน การเสี่ยง การลงทุน หรือแม้แต่จากการกระทำดีที่เคยทำมา ลาภเหล่านี้จะไม่ใช่เพียงชั่วคราว แต่สามารถสร้างความมั่นคงให้ชีวิตคุณในระยะยาวได้ การรับโชคควรทำด้วยใจสงบและไม่โลภเกินไป เพราะยิ่งคุณเปิดใจรับความดี โชคจะยิ่งเข้ามาได้ง่ายขึ้น ในด้านความรักและความสัมพันธ์ในช่วงนี้ พลังเมตตาและเสน่ห์ของผู้เกิดปีเถาะจะเด่นชัดมากขึ้น คนรอบตัวจะเห็นความดีของคุณอย่างชัดเจน ความสัมพันธ์ที่เคยตึงเครียดจะค่อยๆ ปรับตัวไปในทางที่ดีขึ้น ความเข้าใจและความอดทนจะเพิ่มมากขึ้น และเป็นช่วงที่เหมาะสมกับการสร้างความสัมพันธ์ที่มั่นคงและยั่งยืน หากคุณกำลังรอคอยความรักใหม่ หรือการเริ่มต้นความสัมพันธ์ครั้งใหม่ เดือนนี้ถือเป็นจังหวะที่เหมาะสมที่สุด ด้านสุขภาพ พลังแห่งโชคและความคุ้มครองจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์จะช่วยให้ร่างกายและจิตใจแข็งแรงขึ้น ช่วงนี้เหมาะแก่การปรับตัวเองให้สมดุลทั้งกายและใจ การออกกำลังกายเบาๆ การทำสมาธิ หรือการนั่งนิ่ง เพื่อฟังเสียงภายในจะช่วยให้คุณรับรู้ถึงพลังดีที่ไหลเข้ามา และประคับประคองจิตใจได้อย่างเต็มที่ หลายคนอาจรู้สึกมีพลังและความกระปรี้กระเปร่ามากขึ้น ทำให้สามารถจัดการกับงานและชีวิตประจำวันได้อย่างมั่นใจและคล่องตัว สิ่งศักดิ์สิทธิ์และพลังฟ้าในช่วงนี้ จะช่วยเสริมให้คุณมีสติปัญญาในการแก้ปัญหาต่างๆที่ซับซ้อน ช่วงเวลานี้ คุณจะสามารถตัดสินใจเรื่องสำคัญได้อย่างเฉียบขาดและชาญฉลาด และเมื่อทำสิ่งใดด้วยใจบริสุทธิ์ สิ่งดีจะสะท้อนกลับมาอย่างรวดเร็ว ทุกการกระทำและคำพูดในช่วงนี้จะมีผลต่อชีวิตคุณอย่างชัดเจน ดังนั้นควรระมัดระวังการใช้คำพูดและการกระทำให้เหมาะสม เพื่อไม่ให้เกิดผลลบ หรือสะท้อนความคิดลบกลับมา ช่วงปลายเดือนธันวาคมนี้ ยังเป็นเวลาที่เหมาะสมกับการทำบุญ และการปล่อยวางสิ่งที่เก่าแก่ ทั้งทางกายและใจ การบริจาค การให้ทาน การสวดมนต์ หรือการช่วยเหลือผู้อื่น จะช่วยเสริมพลังบุญ และเปิดทางให้โชคใหม่เข้ามาได้อย่างราบรื่น การทำความดีในช่วงนี้ จะส่งผลให้ชีวิตคุณเริ่มต้นปีใหม่ด้วยพลังบวกและโชคดีมากขึ้น โดยรวมแล้ว ตอนปลายเดือนธันวาคมนี้สำหรับผู้เกิดปีเถาะ ถือเป็นช่วงเวลาการรวบรวม และเตรียมพร้อมสำหรับสิ่งดีๆที่กำลังจะเกิดขึ้นในปีหน้า เป็นช่วงเวลาที่โชค ความเมตตาและพลังศักดิ์สิทธิ์มาประสานกันอย่างสมบูรณ์ ทำให้ชีวิตมีความสงบ มีความหวัง และพร้อมรับสิ่งดีที่ฟ้าประทานมาอย่างมั่นคงและยาวนาน เข้าสู่ช่วงสุดท้ายของเดือนธันวาคม ปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด พลังแห่งโชคสำหรับผู้ที่เกิดปีเถาะถึงจุดสูงสุดอย่างสมบูรณ์ เป็นช่วงเวลาที่ทุกสิ่งได้เริ่มต้นมาตั้งแต่ต้นเดือนจนถึงปลายเดือน ค่อยๆประกอบเป็นภาพชีวิตที่สมบูรณ์และงดงามขึ้นอย่างชัดเจน ชีวิตเต็มไปด้วยความสงบ ความหวัง และความมั่นใจที่เกิดจากการที่โชค บุญ และสิ่งศักดิ์สิทธิ์ต่างร่วมกันประคับประคองให้เดินไปสู่เส้นทางที่ดีที่สุด ช่วงนี้ผู้เกิดปีเถาะจะรู้สึกถึงความอิ่มเอมใจ ความสบายใจ และความมั่นคงในชีวิตมากขึ้น สิ่งที่เคยกังวลหรือเป็นอุปสรรคในอดีตจะค่อยๆคลี่คลายไปเอง บางคนจะได้รับข่าวดีที่คาดไม่ถึง เช่น การได้เงินก้อน การได้รับโอกาสใหม่ หรือความสำเร็จในเรื่องงานและโครงการที่ทำมาตั้งแต่ต้นปี ทุกสิ่งเหล่านี้เกิดขึ้นจากพลังบุญที่คุณสะสมมาอย่างต่อเนื่อง และการที่ฟ้าได้เปิดโอกาสให้ชีวิตก้าวไปข้างหน้าอย่างราบรื่น ด้านโชคลาภและการเงิน ในช่วงปลายเดือนนี้เป็นเวลาที่คุณสามารถคาดหวังสิ่งดีๆได้อย่างมั่นใจ ลาภที่เข้ามาไม่ว่าจากการทำงาน การลงทุน การเสี่ยงโชค หรือจากความสำคัญกับผู้อื่น ล้วนเป็นลาภที่มีความหมายและมีคุณค่า บางสิ่งอาจเป็นสิ่งที่คุณรอคอยมานาน หรืออาจเป็นของขวัญจากฟ้าที่ทำให้คุณรู้สึกตื้นตันใจและยิ้มได้โดยไม่คาดคิด พลังของสิ่งศักดิ์สิทธิ์ในช่วงนี้เด่นชัดมาก หากคุณตั้งใจสวดมนต์ อธิษฐาน หรือทำบุญ จะสามารถดึงดูดพลังดีเข้ามาในชีวิตได้อย่างเต็มที่ บางคนอาจสัมผัสได้ถึงการปกป้องหรือการคุ้มครองที่แฝงอยู่รอบตัว เหมือนมีมือที่มองไม่เห็นคอยดูแล ไม่ให้เกิดอุบัติเหตุหรือปัญหาใหญ่ เป็นสัญญาณว่าโชคกำลังอยู่เคียงข้างคุณอย่างแน่นอน ในด้านการงาน ปลายเดือนนี้ถือว่าเป็นช่วงทองของผู้เกิดปีเถาะ งานที่เคยติดขัดจะค่อยๆคลี่คลาย การเจรจาหรือการสื่อสารที่เคยยากจะผ่านไปได้ง่ายขึ้น โอกาสที่ดีจากผู้ใหญ่หรือผู้ที่มีอิทธิพลในชีวิตจะเข้ามาในเวลาที่เหมาะสม ทำให้คุณก้าวไปข้างหน้าอย่างมั่นคงและมีประสิทธิภาพมากขึ้น บางคนอาจได้ตำแหน่งใหม่ งานใหม่ หรือการยอมรับในความสามารถของตนเองอย่างชัดเจน ด้านความสัมพันธ์และความรัก พลังแห่งเมตตาและเสน่ห์ของผู้เกิดปีเถาะจะเด่นชัดในช่วงนี้ ความสัมพันธ์ที่เคยตึงเครียดจะค่อยๆ ปรับตัวไปในทางที่ดีขึ้น ความเข้าใจ ความอดทน และความห่วงใยซึ่งกันและกันจะเพิ่มขึ้น ทำให้ชีวิตรักราบรื่นและอบอุ่นยิ่งขึ้น หากคุณกำลังรอคอยความรักใหม่ ปลายเดือนนี้ถือเป็นเวลาที่เหมาะสมที่สุด ที่จะเริ่มต้นความสัมพันธ์อย่างมั่นคงและมีความสุข ด้านสุขภาพ ช่วงปลายเดือนธันวาคมเป็นเวลาที่ร่างกายและจิตใจของผู้เกิดปีเถาะแข็งแรงและสมดุลขึ้น การออกกำลังกายเบาๆ การทำสมาธิ หรือการใช้เวลาสงบๆอยู่กับตัวเอง จะช่วยให้คุณรับรู้ถึงพลังดีที่ไหลเข้ามา ทำให้จิตใจสงบ และร่างกายมีพลังสำหรับการเริ่มต้นปีใหม่อย่างเต็มที่ การดูแลสุขภาพในช่วงนี้จะส่งผลให้คุณสามารถเดินทางไปสู่เป้าหมายชีวิตได้อย่างมั่นใจและยาวนาน สิ่งสำคัญที่สุดในช่วงปลายเดือนนี้ คือการรักษาใจให้สงบ เปิดใจรับความดี และเตรียมตัวให้พร้อมสำหรับการเริ่มต้นใหม่ การปล่อยวางสิ่งเก่าๆ ทั้งเรื่องความโกรธ ความทุกข์ หรือความกังวล จะช่วยให้คุณรับโชคดีได้เต็มที่ พลังบุญและโชคที่คุณสะสมมาตลอดปี จะเข้ามาเสริมให้ชีวิตมีความสุข ความสำเร็จ และความสมดุลมากขึ้นอย่างเห็นได้ชัด สรุปแล้วเดือนธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด สำหรับผู้เกิดปีเถาะ ถือเป็นเดือนแห่งโชคและพรจากฟ้า ชีวิตเต็มไปด้วยโอกาส ความอิ่มเอมใจ และความสงบ ทุกสิ่งที่เกิดขึ้นล้วนเป็นผลของพลังบุญที่คุณสะสมมาตลอดปี ความคิดดี การทำดี และการตั้งใจดี จะส่งผลให้โชคเข้ามาในชีวิตอย่างต่อเนื่อง สิ่งศักดิ์สิทธิ์คอยคุ้มครองและให้คำแนะนำผ่านสัญญาณต่างๆ ช่วงนี้เป็นช่วงเวลาที่ดีที่สุดในการเก็บเกี่ยวผลดีจากความตั้งใจและความพยายามของคุณ ในช่วงสุดท้ายนี้ ขอมอบพรให้ผู้เกิดปีเถาะทุกคน จงมีโชคลาภมากมาย มีความสุข ความสงบในใจ และประสบความสำเร็จในทุกสิ่งที่ตั้งใจ ขอให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครอง และประทานพรให้ชีวิตของคุณ เต็มไปด้วยความราบรื่น โชคดี และความสุขตลอดไป และขอให้ทุกคนเดินหน้าด้วยความมั่นใจ พร้อมเปิดใจรับสิ่งดีๆ ที่ฟ้าประทานมาอย่างเต็มที่